đê, kiếm khâu đê, chạy, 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 pha Det var ikke verst. ยัเมือไอ้พวไปเป็นตัวหนุ่มตบวจหนออด่าจักเครื่องมากเน้นทั่วหาม่าว่าใ่หมม,ม,มันหนอมันดงไ่ชัดขึ้นมาจังอันน่าไหะ mắm mưa mắm ăn mắm mưa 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 그런 말내놓 허허, 동이 아. 허야 사먹는 거. 아. 머판이 สวมือส <ersch> ันต e. ัวนี้ผมือสันตัวนี้บมือพ่งนะมือพ่มือแนั้ผมมันอยู่ห้องตัวนี้นะให้พามือนะพูดชุดนะชุดนนั่งฟังดีๆแหลคอยข้บนอันขึ้นมือมันบุมือแล้วอันโอมันนั่นโอ้นมาพูนอมือตอดมักก็บุมือใครน่ะนิตมาทังรมนี่มือกินเขาในช่องละมอ้อเามือมันันขันดเนี่ย แมนแจ่วมันขันนเหนือนแจ่วว่าเดี๋ยวนี้มันบุขึ้นมาแล้วไกลหน่อยที่สุดเลยมันมาเลาะกินเนาะลงนอนมันนอนอยู่ห้องไปเลย วันใช้ยาใช้ยาหนึ่งน enfin> ้ำตุ่มน่่น้ำตุ่มน้องใช้ยาไหมนย้จริงิท้เง้งเออนาทั้หมกันแ้เาม่